จิ๋วจอมพลัง เปิดตัวรุ่นใหม่ทำนาได้ ดันดิน ตัดหญ้า ไม่ว่าคุณจะทำอะไร อุปกรณ์ต่อพ่วง หลากหลาย สามารถถอดประกอบได้อย่างง่ายดาย ตอบโจทย์เกษตรกรไทย ไม่ใหญ่เกินไป อุปกรณ์นั้น เบาสบาย แข็งแรงทนทาน ถอดประกอบอุปกรณ์ได้อย่างง่ายดาย นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรา เรายังมีสินค้าที่จะแนะนำในเพจ Facebook อีกมากมายและหลากหลาย ท่านสามารถไปชมได้ พิมพ์ค้นหาคำว่า เพจรถไถจิ๋วจอมพลัง เพจรถไถจิ๋วจอมพลัง จึงได้ 5 ดาว เรามีความภาคภูมิใจในคอมเมนต์ของเรา หวังว่าท่านผู้ชมจะแนะนำให้เราพัฒนาอุปกรณ์ทำเกษตร เพื่อเราจะอยู่รอดในยุคโควิด และอนาคต นั่นหมายถึงความอยู่รอดของครอบครัวเราทำเกษตรเท่านั้นถึงจะอยู่รอดในยุคนี้ เพื่อดูแลครอบครัวของเรา
เกิดมาเป็นเกษตรกรเนี่ยชีวิตมันลำบากมาก เพราะว่าต้นทุนในการผลิตมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในขณะที่ราคาผลผลิตลดลงทุกปี เกษตรกรจะอยู่รอดได้อย่างไรในสถานการณ์อย่างนี้
แล้วพบกันใหม่ ในโอกาสหน้า
ผมอยู่
และเราจะพัฒนาเทคโนโลยีของเรา
วงการของเกษตรกรมายาวนาน ผมเป็นเกษตรกร
ให้ดีสูงสุด
แล้วผมก็พบว่า
ให้เหมาะสมกับคนไทยเข้าใจกัน
ทางเดียวที่จะทำให้เกษตรกรอยู่รอดได้ก็คือการลดต้นทุน แต่เทคโนโลยีที่คนใช้ทุกวันเนี่ยราคาแพงทั้งหมดเลย ราคาพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นทุกปี แต่สิ่งที่จะทำให้เกษตรกรอยู่ได้ในวันนี้ก็คือเทคโนโลยีที่เหมาะสม เครื่องจักรเครื่องยนต์ที่สร้างขึ้นมาโดยพวกเรากันเองทำกันเองซ่อมกันเองและก็ใช้ได้จริง นี่คือเหตุผลที่ผมมาเยี่ยมโรงงานเล็กๆแห่งนี้ ซึ่งเป็นโรงงานที่สร้างขึ้นมาโดยชาวบ้านคนหนึ่ง ที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ยากจนมาก่อน ไม่ได้รู้อะไรมาก แต่เขาสามารถที่จะมาสร้างนวัตกรรมทางการเกษตรที่น่าทึ่งมาก